สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี RT-PCR จำนวน 10 ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี ATK ค่ะ มีจำนวน 67 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมด ไม่พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ค่ะ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมือง 6 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 4 ราย คิดเป็น 40% ผู้ติดเชื้อที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ 157 ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU จำนวน 5 ราย ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรง หรือมีโรคร่วม 152 รายค่ะ ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 11 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 52,754 ราย และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 443 ราย โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว 31,566 ราย มีผู้เสียชีวิต 275 รายค่ะ กระทรวงสาธารณสุขแจงสิทธิรักษาโควิด -19 นะคะ หลังจากยกเลิกพรกฉุกเฉิน โดยสามารถรับการรักษาจากกองทุนที่ผู้ป่วยมีสิทธิ์ กรณีอาการวิกฤตนะคะ สามารถรักษาได้ทุกที่ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ตามระบบ UCEP Plus ทั้งนี้นะคะ เบิกค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ